และก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ กับ Benz NK Mid Year Sale สองพันยี่สิบสี่ ลดจัดหนักสูงสุดถึง ห้าแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยรถใหม่ราคาใหม่กว่า สองร้อย คัน พร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มในราคาที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปี ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นสนใจค่ะ เข้าไปชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม มีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ งบประมาณไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ก็สามารถขับรถเบนซ์ได้นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz CLA สองร้อย Urban รุ่น Facelift นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าวิ่งน้อยด้วยนะคะเพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคา Benz NK Mid Year Sale ค่ะ อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ก็ได้ขับคันนี้ไปเลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ได้ทั้งสมรรถนะแล้วก็ความปลอดภัยที่เหนือกว่าด้วย ด้านหน้านะคะ โดดเด่นค่ะ ตัวนี้ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมมานะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบ Diamond Grille นะคะ แล้วก็ตัวโครเมียมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสี High Gloss Black เป็นสีดำตัดกับสีเงินนะคะ ดาวกระจกตรงนี้นะคะ ก็เป็นดาวเต็มมาให้แล้วด้วยนะคะ ล้อแม็กนะคะ ก็เป็นล้อแม็กดีไซน์เฉพาะของตัว Urban เลยให้มาขนาดถึง สิบแปด นิ้วเลยนะคะ จะเป็นสีเงินตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมากด้วยนะคะ ด้วยราคาค่ะที่ไม่สูงมากและที่สำคัญนะคะ ได้ทรงคูเป้แบบนี้เลยนะคะ หลังคาของเขาจะมีความลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรง แล้วก็ตัวนี้ค่ะเขาก็ยังมีในส่วนของกระจก frameless นะคะ นี่หรือว่ากระจกไร้ขอบนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับเครื่องยนต์ของ CLA สองร้อย Urban คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง สี่ สูบค่ะ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าเลยทีเดียว แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระสำหรับรุ่นนี้กันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ช่องเก็บสัมภาระรุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้ หนึ่งถึงสอง ใบเลย หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวลึก เราก็สามารถพับเบาะด้านหลังนะคะ เป็น หกสิบ สี่สิบ ได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถเบนซ์ในราคาเบาๆนะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยในราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ ภายในนะคะของ CLA สองร้อย Urban คันนี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ข้อดีของรุ่นนี้เลยนะคะ สิ่งที่เมย์ชอบเลยก็คือตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังเต็มแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีก็คือทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็เวลาที่เลอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเช็ดออกได้เลยนะคะ ตัว Facelift ค่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือหน้าจอของเขานะคะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟ Ambient Light นะคะ คันนี้สามารถปรับได้ถึง สิบสอง เฉดสีเลยทีเดียวนะคะ Dynamic Select คันนี้ให้มา สี่ รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลย ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ ให้ความสปอร์ต แล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบ Two Zone ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวา คันนี้นะคะยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้อีกด้วย กล้องหลังก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็ยังถือว่านั่งได้อยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ Headroom หรือว่า Legroom นะคะ ยังเหลืออยู่พอสมควรเลยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทรงคูเป้ที่ถูกตัดทอนด้วยหลังคา แต่ว่าการใช้งานก็ต้องบอกว่าใช้งานได้จริงเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้ สาม ที่นั่งเลย แล้วก็แอร์นะคะ ก็มีด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็แวะมาชมรถของเราก่อนได้เลยนะคะ Benz NK Mid Year Sale นะคะ CLA สองร้อย Urban รุ่น Facelift คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด และเลขไมล์วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mid Year Sale ค่ะ อยู่เพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ก็ได้ขับรถ Mercedes-Benz คันนี้กลับบ้านไปได้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ก็ได้ขับ Mercedes-Benz CLA สองร้อย Urban รุ่น Facelift คันนี้ได้แล้วนะคะ แถมยังวิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ช้าหมดอดของดีไม่รู้ด้วยนะคะ มาที่ Benz NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้เมเม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ